สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆสมาชิก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ คอมเมนต์พูดคุยถามไถ่กันมาอย่าง กัลยาณมิตรนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ไม่ได้เข้ามาพูดคุยกับ สมาชิกนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการ เก็บคะแนนตรวจคะแนนประกาศผลคะแนนของนิสิตนักศึกษานะครับทั้ง รอบ ปกติทั้งรอบเสาร์อาทิตย์ก็เลยห่างหายกันไปเกือบสองอาทิตย์นะครับ มาเจอกันอีกก็ อยู่ในช่วงสงครามของกลุ่มฮามาสกับ อิสราเอล ก็ ติดตามข่าวอยู่สักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ทำใจนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่มหาอยากจะบอกสมาชิกทุกท่านนะครับเราดูข่าวสงคราม กลุ่มฮามาสกับ ยิวนี่แหละครับหรืออิสราเอลนี่ก็ ก็อย่าเพิ่งเข้าไป ฝักฝ่ายฝ่ายใดนะครับอย่าไปว่ากลุ่มฮามาสเขาอย่าไป เข้าข้าง ยิวให้มากนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์อันดีกับ ชาวยิวก็ตามนะครับพี่น้องคนไทยเราอาจจะเสียชีวิตมากมายก็ตาม แต่เป็นเรื่องของ สงครามทางด้านความเชื่อด้านความ คิด นะเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เขามีศาสดาคนเดียวกันนะครับแต่ว่า กลุ่มฮามาสเองหรือปาเลสไตน์เองเขาก็มีวัฒนธรรมด้านศาสนา จากตรงนี้ แล้วก็ ชาวยิวเองเขาก็มีวัฒนธรรม ความเชื่อศาสนาจากตรงนี้เอง แต่ก็ถูกการแบ่งแยก ขีดกันออกไปจาก แนวความคิดเมื่อ เกือบพันปีที่แล้ว นะครับจึงให้ ไปอยู่ต่างที่ต่างแดน สุดท้ายเขามีโอกาส เขาก็กลับมาที่รากเหง้าณจุดเดิมของเขา ก็มาเจอกับ คนเก่าเขาอยู่ดั้งเดิมแล้วก็ เป็นสงครามกัน นะครับ สงครามกันไม่ใช่ว่าเพิ่งมีตอนนี้นะเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยเมื่อ สามร้อยปีที่แล้วนะสงครามครูเสดก็ เกิดจากแนวคิดแบบนี้แหละครับนะ เหมือนของเรานี่แหละเพื่อนๆนะครับใจคนเนี่ย ใจคนเนี่ยถ้าหากว่าไม่รัก ไม่เมตตา ไม่มุทิตาไม่อุเบกขา หรือว่า ไม่เอื้ออาทรต่อกันเนี่ย ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อย่างของเราก็มีศาสดาองค์เดียวคือพระพุทธเจ้านะเพื่อนๆพระพุทธเจ้า ก็ยังแบ่งออกเป็นหินยานมหายาน <laughs> ยังไม่พออีกนะครับก็ยังแบ่งออกมาเป็นธรรมยุตมหานิกายอีกนะครับ ทั้งที่ศาสดา คนเดียวกัน แต่ของเราไม่ถึงกับเกิดสงคราม ครูเสดหรือว่าไม่เกิดสงครามแบบที่ เขาเป็นอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าพวกเราถึงจะเป็นหินยานมหายานธรรมยุตมหานิกาย พวกเราก็เอื้ออาทรต่อกันเมตตากรุณามุทิตาต่อกัน เห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละครับ ทั้งที่ศาสดาคนเดียวกัน ของเขาก็เหมือนกันนะครับกลุ่มฮามาสกับ ยิวเนี่ย ศาสดาคนเดียวกันเพียงแค่ว่า แนวคิดสุดโต่ง อุดมการณ์ที่แตกแยก ก็ก่อให้เกิดสงครามได้นะครับดังนั้นเรา เราต้องรู้เข้าใจวัฒนธรรมแล้วเราจะสงสารกลุ่มฮามาสนะครับสงสารกลุ่มฮามาสหรือปาเลสไตน์นี่นะครับแล้วก็ สุดที่จะอะไรอาวรณ์ เห็นใจชาวยิวอยู่ไม่น้อย นะครับ พยายามหาดูข่าวสงครามกรณีนี้ทำให้เรา ทำให้เราเข้าถึงศาสนามากขึ้น ถึงความรักความเมตตาต่อกันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำพระสมเด็จ มาให้ดูกันแบบใกล้ชิดนะ จิตใจจะได้ปลงแล้วก็ปล่อยวาง สัปดาห์นี้จะเอาสมเด็จองค์ครูองค์ดาราองค์เทพของพ่อใหญ่มหาเลยนะ องค์เนี้ย ถ้าใครมีจิตใจที่เป็นธรรมนะครับ ไม่ต้องมองว่าพระอยู่ในมือชาวบ้านธรรมดาอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย ราคาไม่ถึงยี่สิบห้าล้านหรอกยี่สิบห้าบาทก็แพง ถ้าท่านคิดอย่างนั้นก็ สุดแท้แต่นะครับแต่ถ้าใครที่มีจิตใจที่เป็นธรรมเป็นกลาง แล้วก็เข้าถึง ความรู้ที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านได้ ก่อเกิดรูปทรงพิมพ์แล้วก็มวลสาร เราจะเข้าใจถึงแก่นแท้ ของสมเด็จท่านได้ดีนะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย ลักษณะหวายผ่าซีกเห็นไหมเพื่อนๆคือเขาเป็นธรรมชาติของเขานะพ่อใหญ่มหาไม่ได้มองแบบผ่าซีกจะมาก หรือว่าโยจะมาก เอียงจะมาก แต่พ่อใหญ่มหามองถึงความเป็นธรรมชาติ ลักษณะเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆความเป็นธรรมชาตินะครับ เกศเขานี่โคนเกศเขาจะอวบเห็นไหมครับอวบปลายแหลม ปลายสะบัดนะ น้อยที่เราจะเห็นนะเพื่อนๆน้อยที่เราจะเห็นปลายปลายสมเด็จ สะบัดพลิ้วอย่างเงี้ย นะความเป็นธรรมชาติของท่านเนี่ยทำให้เราได้ศึกษา เพื่อนๆดูดูแล้ว ดูซุ้มระฆังด้านในเขานะ ไม่มีตรงไหนที่เรียบตึงแล้วก็ลาดชัน เนี่ยม้วนเข้าไปเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย คือเขาม้วนเข้าไปไม่มากก็น้อยนะให้เราเห็นเห็นไหมครับ ม้วนเข้าไป แต่ว่า กล้องพ่อใหญ่มหานี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่ราคาไม่ถึงหมื่นหรอกครับก็อยากจะ นำมาพูดคุย <laughs> ก็เลยนำมาให้เราดูได้เพียงแค่นี้นะเพื่อนๆแล้วก็ ดูพระพักตร์ท่านเนี่ย เป็นข้าวหลามตัดเลยนะ เนี่ยเป็นข้าวหลามตัดหรือใบโพ รูปทรงอย่างนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นรูปทรงพิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์นะ ใครจะบอกว่าหลวงวิจารณ์มีจริงหรือไม่มีจริงหลวงศิษย์หลวงวิจิตรเป็นศิษย์หลวงวิจารณ์หรือทั้งสามหลวงนี้เป็นหลวงอุปโลกก็ ก็หยุดไว้แค่นี้นะ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาไว้เยอะแล้วเรา เราเอาตามประวัติศาสตร์ ตำรานะเพื่อนๆเราเราต้องศึกษาตามตำรานะครับ ถ้าเราได้ดูละครบุพเพสันนิวาสหรือตามมาด้วย พรหมลิขิตเนี่ย <laughs> เราก็จะเห็นประวัติศาสตร์ฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบบันทึกเรื่องราวไว้เยอะ นะ ดังนั้นคนในสมัยก่อนเนี่ย เขา ไม่ชอบบันทึกกัน เมื่อไม่ชอบบันทึกนี่มันก็จะง่ายต่อคนในปัจจุบันที่จะมโนพูดเองนะแต่ ท่านจะลบประวัติศาสตร์ ที่เขาจารึกไว้ด้วยอักษร ยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย มีตำราที่อ้างอิง มีหนังสือที่คนสมัยเก่าก่อนเขียนไว้เยอะ เพียงแค่ว่าเราขี้เกียจอ่านกัน นะ พวกขายพระเนี่ยจึงปั้นน้ำเป็นตัวดังที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละคอมเมนต์มาแบบ เออนะ เซียนนี่เขาจับองค์ไหนมาก็แท้องค์นั้นนะ เพราะพวกนี้เขาจะมโนเขาจะวาดภาพเขาจะเสกสรรปั้นแต่งในกลุ่มในก้อนในสมาชิกในมวลหมู่ของเขา พวกนี้เขาเขาไม่อ่านหนังสือหรอกครับเขาขี้เกียจอ่านพวกนี้เขาจะคิดเองจินตนาการเอง แต่พวกเราชาวบ้านเนี่ย ชอบศึกษาค้นคว้าตำรับตำรานะครับ ที่พวกเซียนเขาขี้เกียจอ่านตำรับตำราเขามโนเองคิดเองพูดเองนั้น เขา ก็ได้ส่วนที่เขา มีประสบการณ์เพื่อนๆเขามีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีอันนี้คือความดี ความงามของเขา เขามีประสบการณ์เยอะดังนั้นเนี่ย เมื่อเขามีประสบการณ์เยอะ นะผ่านมาแยะเนี่ย เขาจึงเป็นแบรนด์การตลาดของเขาในตอนนี้ เขาพูดมาองค์ไหน แท้ทุกองค์นะเพื่อนๆ อันนี้คือความดีงาม หรือว่าสิ่งที่เขาชดเชยไปเมื่อครั้งเก่าก่อน นะครั้งเก่าก่อนเขาไม่ได้อ่านตำรับตำราหรอกครับเขาก็ศึกษาค้นคว้าจากผู้มีประสบการณ์นั่งฟังพูดคุยจินตนาการ รู้ทางเขาก็มโนไป นะ นี่แหละ ถ้าเขาเห็นองค์นี้ รู้แล้ว เป็นไงครับเพื่อนๆ เม็ดแดง เนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ นี่ก็ ดินหลักเมืองเนี่ยฟ้าฟ้าเนี่ยที่เราเห็นเป็นดำๆฉ่ำๆเนี่ยนี่คือสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าเนื้อเน่าเลยนะเพื่อนๆอย่างนี้นะ เอาแปรงเหล็กมาขัดมาถูก็ไม่หลุดต้มน้ำร้อน แล้วก็เอาพระลงเนี่ย มันก็ไม่หลุดนะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาน้ำอุ่นนะเอาน้ำร้อนๆต้มเลยเนี่ยก็ไม่หลุด นะพ่ออย่ามาหาเอาแปรงชุบน้ำส้มสายชูมาสะกิดก็ไม่หลุดนะเพื่อนๆอย่างนี้นะ แน่นปึ๊กเลยนะ แต่ว่ารูปทรง อย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้นี้ว่า พิมพ์เนี่ยพ่อใหญ่มหานี่ดูสุดท้ายหนึ่งมวลสารสองความเก่าสามธรรมชาติสี่นี่พิมพ์ มาสุดท้าย ทำไมต้องพูดแบบนี้เรื่องราวต่างๆพ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาหมดแล้ว เพื่อนท่านใดมีโอกาสก็ลองเข้าไปเสิร์ชหาดูในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับ เนี่ยเราดูซอกรักแร้ได้เป็นไงครับ เว้าแหว่งสูงเลยทีเดียว แล้วก็ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย นะครับ เราก็จะเห็น ลักษณะเนื้อนี่ เนื้ออย่างนี้ ส่องเข้าไปเนี่ย ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูด้านหลังกัน เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลังดูผิวด้านหลังเขานะครับ เนี่ยนี่แหละเป็นที่มาของสมัยก่อนเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนก้อนเมฆก่อตัว เหมือนฝนกำลังใกล้จะตกอย่างเงี้ยเพื่อนๆคุณขมุกขมัวอย่างเงี้ย ดูดูลายเส้นเขาแต่ละจุดเห็นไหมครับ เนี่ยยุบแยกแตกคือดูไม่เป็น ดูไม่เป็นเหมือนกับว่า จงใจให้เกิดขึ้นแต่เขาจงใจเกิดขึ้นโดยหลักธรรมชาติร้อยเจ็ดสิบปีอ่ะเพื่อนๆยุคปลายเนี่ย เห็นไหมครับ ดูร่องในในในแต่ละร่องในแต่ละจุดเนี่ย เหมือนมีคราบขาวๆ เนี่ยแคลไซต์อนาโคไนท์นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้คือ ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นเป็น เม็ดพระธาตุนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุ เพื่อนๆดู แต่ละจุดเขานะครับ เนี่ยงดงาม เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเพื่อนๆดูพ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย แล้วก็คล้ายๆกับเม็ดเหล็กไหลไฟดำ รอบเนี่ยเขาก็จะไม่เรียบตึงเห็นไหมเพื่อนๆนี่ โทนสีเขาเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับไม่มีตรงไหนที่มีโทนสีเดียวกัน ซึ่งต่างกับพระที่เขาทำด้วยมือ ตกแต่งด้วยมือ หรือว่าเขาเรียกว่าพระโรงงานนั่นแหละครับหรือว่าพระฝีมือนั่นแหละแตกต่างกันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะ ต่างกันนะ เนี่ยเป็นเป็นหินนะ เนี่ยอันนี้คือก้อนก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆก้อนก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยเพื่อนๆดูดูผิวท่านนะครับ เนี่ยองค์นี้ เรามาดูใกล้ๆองค์นี้พ่อใหญ่มหาให้ครูบาอาจารย์ระดับ แนวหน้าของเมืองไทยเลยนะดูแล้วนะครับ แท้นะเพื่อนๆองค์นี้ สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอบรมกับท่านที่ วัด ไตรมิตรนะครับ ท่านลองไปเสิร์ชดูนะครับว่ามีคนเดียวนะครับที่สามารถอบรม สัมมนาเรื่องพระสมเด็จได้ที่วัดไตรมิตรนะมีเซียนองค์เดียวนี่แหละครับคนเดียวนี่แหละ ระดับประเทศนะชื่อเสียงท่านนี่ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ชราภาพมากแล้วแต่ว่าท่านก็ ออกสื่ออยู่บ่อยๆเรื่องพระสมเด็จนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูเนื้อ เป็นไงครับนี่ โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เราเห็นนี่ไหมครับ เป็นพระธาตุนะครับนี่ ตกท้องช้างเห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าพระสมเด็จนะครับ ดูกันแบบใกล้ๆนะดูเนื้อดิครับ ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เราเราเห็นเขียวๆเนี่ย ดินหลักเมืองที่ได้กล่าวมา ดินสอพองเหลืองๆเห็นไหมครับนี่ เนี่ยแล้วก็ก้อนผงพุทธคุณแล้วก็เม็ดพระธาตุนี่ก็จะต่างกัน สีก็จะต่างกันเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดูเนื้อสิครับ ดูแล้วเนี่ยจับใจนะเพื่อนๆอันนี้คือด้านหน้านะ ด้านหน้าของท่าน เนี่ยเพื่อนๆดู นี่คือเม็ดแดงนะ เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับนี่ เรามาดูด้านข้างกันพองามนะเพื่อนๆเนี่ย ด้านข้างพระท่านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับด้านข้าง เนื้อนี่ฉ่ำไหมเพื่อนๆเนี่ยเราเห็นดินหลักเมืองเยอะเลยนะเนื้อนี่ฉ่ำ เนี่ยองค์นี้นะครับเนื้อฉ่ำมาก นี่คือเม็ดพระธาตุนะ เราดูเราดูด้านข้างมุมบนเป็นไงเพื่อนๆโอ้โหเม็ดพระธาตุนี่เป็นก้อนเลยนะ ก้อนมวลสารเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยเห็นไหมครับดินหลักเมืองเป็นเม็ดเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าองค์เนี้ย จะหักชำรุดนะเพื่อนๆหักชำรุดมุมบน ขอบเนี่ย พ่อใหญ่มหาชอบตรงนี้แหละครับ ชอบตรงนี้ถ้าหักนี่แหละครับเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆดูดูมุมนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ดินหลักเมือง นี่คือหักออกไปนี่เนื้อด้านในนะเพื่อนๆเข้าใจว่าคงหักมา คงหักมาตั้งแต่เริ่มสร้างนะเพื่อนๆอาจจะ ตอนที่แกะออกจากบล็อกเนี่ยอาจจะหลุดออกไปเพราะว่าเนื้อเนื้อที่หักไปเนี่ย เขาเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวข้างนอกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยหักไปเยอะนะ หนึ่งเซนติเมตรเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้หักหรอกเรียกว่าบินออกไปเนี่ย บินออกไปเยอะเลยนะ บินออกไปเยอะเลย นี่คือด้านข้างนะให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างองค์นี้นะครับ องค์ครูของพ่อใหญ่มหา เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแดงเม็ดพระธาตุเนี่ยเป็นก้อนเลยนะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ